Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo.
อยู่นี่ครับผม
Darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to
โอเคครับผม
วีนอะอยากวีน อ่ะสแตมถือไว้
นี่นะครับเป็นคู่ใครเป็นคนใครเป็นคนให้ใครเป็นคนรับนะฮะตรงนี้
สแตมเป็นคนให้ค่ะ
เฌอแตมเป็นคนให้นะครับให้บัดดี้คือ Papapha นะครับผมเพราะฉะนั้นเราแกะดูเลยครับผมว่าคืออะไร
น่ารักมากเลย
อ่า
Pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my.
อ๋อโอ้โห ป้าประภาได้ป้าประภา ตบมือหน่อยครับ
ใส่ชุดมาด้วยนะโอ้น่ารักมากเลย
โอ้มุนมินนะครับผมใช่ไหมมุนมินเนาะ
ชอบไหมครับ ชอบมากเลยค่ะ อันนี้เป็นทูพีซด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ก็ใส่ลูกค้า
เอาเหรอ
หมูบินหมูบินอ๋อหมูบินขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ่า
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
อ่าระทึกหน่อยไหมครับผม
ไม่ใช่อะไรที่ว่าพาไม่ชอบนะคะ ไม่ใช่เนาะ
ไปสืบเรียบร้อยแล้วครับ
พีชเลยนะคะ ไม่ชอบอะไรคะ ไม่ชอบไม่ชอบตุ๊กแกค่ะ
ไม่ชอบตุ๊กแกได้สิ่งนั้นเลยดีมาก
ไม่ใช่นะคะคงไม่ใช่นะคะ
Skip to my loo, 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 skip to my loo.
มาขยับมาทางนี้ได้เลยครับโอเค
ใจดีจริงๆค่ะ
เฮ้ยโอ้ไม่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 แย่ครับไม่แย่ครับไม่แย่ครับ
ไม่เชื่ออะไรกลัวอะไร ไม่เชื่อ ไม่ไม่นะคะ นี่ค่ะ
เฮ้ยมันมันมันน่ารักอยู่นะ
เดี๋ยวแกกลัวมันชื่อมาล่อเหรอ น่ารัก
เฮ้ยอะไรครับผม คุณหนีไม่ได้นะเนี่ยติดอยู่แผล
แม่มาก่อนเลยค่ะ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 โอ้ทีละชิ้นนี่หลายชิ้น
อ๋อ
เตรียมไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ใช่ครับ เอานี้มาฮะอ่าเอานี้มา อยู่ตรงนี้ครับผม
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นที่หมานะฮะ
ให้พี่อิงไปจัดการ
กลัวทำไมครับอันนี้แค่หมานะครับ โอเคพอเป่าพอขอบคุณมากครับเอาตบมือหน่อยครับ คือโยนออกมาข้างหน้านี่กลัวกันหมดเลยนะ โอเคขอบคุณครับช่องของ Papapha นะครับผม ได้ buddy เป็นใครครับผม
ได้บัดดี้เป็นคิสเพย์
แม่อายช่องช้อนโมคิดเพลงครับผมตบมือหน่อยฮะตบมือหน่อยครับผม
ได้พี่น้ำตาลมากเลยนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงแกะได้เลยไหมคะ
จัดแกะได้เลยครับแกะได้เลยครับ
โอแกะได้เลย หนักมากนะคะขอเก้าอี้ได้ไหมคะ
Loo, loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
เฮ้ย
อันนี้เป็นของเพลงนะคะ
เป็น กล่องเขาเรียกไงครับ
เขย่าเขย่าเขย่า หงายท้องใช่ค่ะ
คุณน่ารักมากทำเพลงด้วยนะครับผมเอาขอเสียงตบมือหน่อยครับผม
มีสโน ใช่ ใช่ค่ะให้สามอันเลย
โอ้ยโคตรน่ารักเลยครับ
มีสโนไวท์ล่ะ เนี่ยเป็นเป็นอาวุธเวลาขึ้นเครื่องบินไหมพี่ไอ
เอาตัวนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าใช่
เลยครับผมอ่ะทุกคนชักภาพได้เลยครับโอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยครับ
ใจมากเลยค่ะ น่ารักใช่ไหมคะน่ารักมาก
โอ้โห
มันจะเป็นน้ำตา
กลิ่นยังติดมือพี่ไออยู่เลยนะครับอ้าวตบมือหน่อยครับ ฟิลฟิล Happy Channel เชิญออกมาด้านนอกเลยครับมาเลยฮะอ้าวเปลี่ยนชุดมาแล้วเหรอครับผม
เชิญเลยค่ะ กล่องใหญ่จุใจนะคะ
โอเคอ่ะแกะตรงนี้ได้เลยฮะ
ผอมผอมลงทันตาเห็นเลย ได้รับมอบนะคะอันนี้ให้มาสองอันเลยนะคะ
ครับ
สองคนเลยค่ะให้สองกล่องใจดีจังเลยใจดีมากเลยค่ะโอเคค่ะแกะได้เลยนะคะ
ครับ แกะเลยครับผมอ้าวเก้าอี้
To my loo, skip to my loo, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ขอบคุณกันอยู่นะฮะเนี่ย
ให้ทีละคน
ทีละคนค่ะทีละคน
อ่า
อะไรนะครับ
โอเคน้องฟิวก่อนเลย
น้องพริมมาดูใกล้ๆแล้วครับ
สกุชี่ค่ะ
อ้าว
โอ้โห
ทำลายจิตใจ
โอ้
ซึ่ง
ไม่เลยโอ้
อ้าวเป็น ตกใจหมดเลย
ทำร้ายจิตใจสุด
ทำลายจิตใจสุดๆช่วงนี้หนูไม่ถูกใจหนูอยากได้
อ๋อ
อ๋ออ้าวได้ของถูกใจของแกล้งถูกใจอีกก็ขอบคุณมากเลยครับตบมือให้หน่อย
แบบว่าอะไรไงที่มันน่ากลัวอ๋อสกุชี่
อ่า
อ๋อสกุชี่ ไม่เท่าไหร่ค่ะ ไม่เท่าไหร่นะคะ
Jar ooh ooh ooh. Cats in the cream jar ooh ooh ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เรามี meeting กันค่ะสำหรับเด็กท่อของเรานะคะ คนมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นอาจจะเสียงดังหน่อยแล้ววันนี้เรามีร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงปะอ๋อนี่
Darling.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ วันนี้นะครับเอ่อพวกเรากลุ่มเด็กท่อนะครับผมเราก็มีช่องอยู่มากมายนะครับที่เป็นช่องชื่อดังนะครับวันนี้เราจะมาจับฉลากกันนะครับผมนี่ผมทำผิดอะไรป่ะเนี่ย กล้องมันจับหมดเลย
งานแถลงข่าวแต่งงาน
มาคนเดียวด้วยวันนี้ นะฮะก็จะเล่นจับฉลากเขาเรียกว่า buddy bud dog นะครับผม
ป๊อปปี้ปะจ๊อก
ใช่ครับผม <laughs> คือ buddy นะครับก็คือหมายถึงว่าเราจะได้คู่นะครับ การแจกของขวัญเนี่ยให้หรือรับเนี่ยประมาณอย่างนั้นเนี่ยเป็นของดีนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเป็น bud dog ขึ้นมา dog ก็แปลว่าหมานะครับ ได้ของหมาไปนะครับผม เพราะฉะนั้นคือมันจะเป็นของแกล้งนั่นเอง
Loo, loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon.
ตีของขวัญได้เลยนะคะ เริ่มนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. มีความสุขมากๆนะน้องพิมนะ
มีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมอบของขวัญเลยนะคะ
ได้เลยครับผมอันนี้นะครับเป็นของขวัญนะครับที่เรามาจากหลาย ๆ ช่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Happy Channel นะครับ พี่ฝ้ายนะครับ พี่ไอซ์นะครับ แล้วก็ครูนกเล็กน้องถูกใจนะครับ Papapha กับพี่จอนนี่นะครับผมแล้วก็พี่อิงพี่เฟิร์นสุดท้ายแม่บุฟเป้กับพ่อโยเยนะฮะน้องเฌอแตมด้วย แกะเลยไหม
แก
หรือจะ
เลย
อ่า
อ่ะพี่
อ่าถ่ายรูป
เป็นตัวแทนถ่ายรูป
ได้เลยครับ
อ่ะหนึ่งสอง
อ่าแกะไหมแกะไหม
แกะ
พวกเรานะครับรวมตัวซุ่มกันอยู่นะฮะ
สามปี
สามปี
Loo, loo, skip to my loo, loo, loo.
โอ้ ย สุดยอด
โอ้ยน่ารักมากเลย
ชอบไหมชอบไหม
มี
อ่ามีข้างในอีก
มีประมาณห้าหกชิ้นนะคะห้าหกชิ้น
โอ้
โอ้กระโปรง
ย สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับผม
ใจถูกใจมากเลย
ใครอยู่กลุ่มนี้นะครับเตรียมรอของของขวัญกันไว้นะฮะทุกปีเลยนะครับผม อื
น่ารักของดี
อ อันนั้นไม่ใช่ของขวัญค่ะอันนั้นกระดาษ
ใช่
อ๋อใช่ เกือบทิ้งไปแล้ว
อันนี้อันนี้ชอบ
เป็นที่คาดผมหรือเปล่าคะ
อุ้ยสร้อย
โอ้โห
นี่เป็นมงกุฎ
แองเจิลมากนะครับผม
ยูนิคอร์น
อ๋อหมายถึงว่าเป็นนางฟ้าไง
ใจ ใช่ไหมขอบคุณค่ะทุกคนด้วย
ค่ะ ตบมือให้ก่อน เดี๋ยวมีของน้องเฟิร์นด้วย
ทำเองใช่ไหมลูก
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปทีเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปน้องพิม
เป็นของที่ handmade สุดๆ
หนึ่งสองนี่หันมองแม่นิดนึงหนึ่งสอง
น่ารักมากๆเลยนะครับผม
อีกกล่องนึงให้แม่อายค่ะ
อ่า ขอเชิญด้านนอกเลยนะครับเชิญด้านหน้าครับไม่ใช่เชิญด้านนอก
พอแล้ว
วันเกิดย้อนหลังแม่อายเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
เออเอาตบมือหน่อยครับ มีความสุขมากๆนะครับ
มีอีกเหรอคะ อันนี้ให้ใครคะ
ยังไม่ไปครับน้องเฟิร์น
มีให้ทุกคนเลยค่ะ อ๋อ
Painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my Lou, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
น้องๆ คนไหนยังไม่ได้กดติดตาม Papapha ในช่องนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ Papapha ด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ Papapha นะคะ และตอนนี้พี่ภามีสองช่องด้วยกันนะคะ มี Papapha DIY Papapha How to and Review นะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้